โอเคนะคะ วิธีการวอร์มครีมให้กลับมาเนียนสวยเหมือนเดิม ตอนนี้ครีมนะคะ มันเริ่มที่จะ เป็นแบบนี้ นะคะ ก็คือไม่เนียนแล้ว เทคนิคคือนะคะ เอาครีม ลงไปแบบนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ ใช้ตะกร้อนะคะ คนค่ะ ใช้ตะกร้อคนแบบนี้ค่ะ ลองดูนะ คอยดูนะคะ ปึ๊บ นี่ จากครีมตะกี้ที่มันแบบว่า ปาดไม่ได้แล้ว ก็กลายเป็นครีมอันนี้แบบนี้ นะคะ กลายเป็นครีมที่สวย perfect มาก พร้อมที่จะปาดนะคะ ถ้ายังไม่เนียนพอ พอดีนะคะ ถ้ายังไม่เนียนพอใจเรา เราก็ใส่เข้าไปอีก นะคะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นนี่ดูความเนียนของครีมนะ ดูความแบบว่า ว้าว ดูความ เห็นไหมคะ เห็นความเนียนของครีมไหม นี่คือการวอร์มครีม นะคะ โอเคไหม บอกแล้วนะว่าวันนี้ แบบง่าย แต่สวยมาก ทำแบบนี้ค่ะ ลงไป รูดลงมาค่ะ ตัดปลายค่ะ วันนี้ใส่เป็นหัวบีบนะคะ ปึ๊บนะคะ บีบก่อน เห็นไหม สวยเนียนมากนะคะ มาเมติ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ บีบลงไปค่ะ บีบลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆบีบลงไปนะ บีบ แล้วก็หยุด แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะไป